ก็จะขอกล่าวอะไรสัก ช่วงหนึ่ง สำหรับโยมที่มาปฏิบัติใหม่ ที่ยังไม่คุ้นเคยกับการนั่งปฏิบัติ ก็สะท้อน ความเห็นของตนเองออกมา โดยเฉพาะเรื่องการนั่ง ก็จะกล่าวว่า เวลานั่งมันมีความคิดมาก นั่งไม่สงบเลย อันนี้คิดว่าพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้ปฏิบัติเก่าเนี่ยก็ มีประสบการณ์นี้ด้วยกันทุกคน แต่เพราะความเข้าใจทำให้เรา ไม่ย่อท้อนะ ตั้งใจมาปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ก็จะมีปัญหานี้แหละ คราวนี้ถ้าไม่ได้สนทนา มันก็จะ เกิดความเข้าใจผิด กลับไปได้ เช่นว่าการปฏิบัติไม่เหมาะสมกับตนเองแล้ว เพราะว่าตนเองนั่งยิ่งนั่งยิ่งคิดยิ่งนั่งยิ่งฟุ้งซ่าน อันนี้ถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยกันก็ พอจะแก้ปัญหาทำความเข้าใจให้เขาได้บ้าง แต่ถ้าไม่ได้พูดจากันเลยเนี่ยมันจะมี มีโอกาสที่เสียโอกาสสำหรับเข้าไป สำหรับสำนักปฏิบัติธรรมที่ มีสถานที่ที่เหมาะสมในการค้างคืน เขาก็จะจัด เวลาในการปฏิบัติ คือคนเข้าปฏิบัติเนี่ยโดยทั่วไปเขาก็จะไม่ให้ต่ำกว่าสามวัน ต้องค้างคืนนะสามคืน หรือสองคืนสามวัน แล้วก็ จะอยู่นานก็เขาก็จะจำกัดอาจจะครึ่งเดือน ให้อยู่ได้เพียงแค่ครึ่งเดือน แต่ทุกวันนะเขาจะมีการสอบอารมณ์ ตอนนี้เงื่อนไขของเราเช้ามาเย็นกลับแบบเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะไม่มีโอกาสเพราะมันใช้เวลามาก ใช้เวลาในการสอบอารมณ์แต่ละคน แต่ละท่านเนี่ยใช้เวลา เราก็จะไม่ได้ใช้การสอบอารมณ์แต่จะใช้ เปิดโอกาสว่าถ้าใครมีคำถามก็ให้ เขียนมาได้ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ การสอบอารมณ์ก็จะเป็นโอกาส ในการที่จะสอบถาม หรือบอก ลักษณะของตนเองว่าปฏิบัติอย่างไรถูกวิธีไม่ถูกวิธีอย่างไร หรือว่าเกิดภาวะอะไรขึ้นมา เช่นโยมที่ปฏิบัติใหม่วันนี้ก็ ถ้าสอบอารมณ์เขาก็จะ ได้บอกครูบาอาจารย์ที่สอบอารมณ์ไป อาจารย์ก็จะแก้ปัญหาให้เขาชี้แนะชี้นำ ให้กำลังใจ บอก วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องให้ ตอนนี้โดยทั่วไปสำนักปฏิบัติโดยทั่วไปก็จะมีกรอบของตนเอง มีกรอบในการ กำหนดรูปแบบในการปฏิบัติของแต่ละสำนัก ซึ่งค่อนข้างจะตายตัว ผู้เข้าไปปฏิบัติก็จะต้องทำตามกรอบที่เขาวางไว้ แต่สำหรับที่นี่จะไม่ ไม่จำกัด แต่จะบอกแนวทางที่ส่วนรวม ควรจะปฏิบัติอย่างไร ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการ เดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็บอกให้มีสติมีความรู้ตัวกำหนด ก็เน้นว่าจะต้องกำหนด ทุกๆขั้นตอน ส่วนนั่ง ส่วนนั่งก็จะวางแนวของอานาปานสติไว้ แต่ก็ไม่ได้เจาะจงว่า จะต้อง มีคำภาวนา หรือว่า จะต้องกำหนดเมื่อมีอารมณ์จร หรือว่าจะไม่ต้องกำหนด ก็แล้วแต่ช่วงช่วงหนึ่งช่วงเช้าเราก็จะปล่อยให้ เข้าสู่สมถภาวนา นะเป็นมีอารมณ์เดียว อย่างอื่นไม่สนใจ ส่วนช่วงบ่ายก็ให้พยายาม รับรู้อารมณ์ต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็นำเสนอว่า ช่วงท้ายของบัลลังก์สุดท้ายเนี่ยก็พยายามเคลื่อนความรู้สึกไปตามผิวกาย ดูเวทนาต่างๆที่ปรากฏขึ้น อันนี้เราก็แนะนำนะเป็นด้านของการแนะนำส่วนผู้ปฏิบัติ มันอยู่ภายในจิตใจเราไม่ได้สอบอารมณ์เราก็ไม่รู้หรอก แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาถามทีหลังได้ อาตมาก็มีหลักคิดอย่างนี้ว่า คำว่ากรอบก็คือจำกัด กรอบก็จะกันไม่ให้ผู้ ปฏิบัติออกนอก กรอบนั้น จริงๆจริงๆในแนวคิดก็คือว่า อยากจะให้เป็นอิสระ ให้เป็นอิสระของแต่ละบุคคลที่รู้แล้วนะศึกษามาแล้ว ได้ปฏิบัติในแนวทางที่อาตมาสอนมานานแล้ว พอเข้าใจแล้ว ก็ให้เป็นอิสระ แต่ถ้าผู้มาใหม่ก็ค่อย ค่อยๆบอก บอกถึงแนวของ ทิศทางที่เราจะเดินกันไป การมีกรอบจะดีในช่วงแรก แต่พอ ผ่านพ้นไประยะหนึ่งต้องทำลายกรอบให้หมด ต้องให้ผู้ปฏิบัติมีอิสระ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ ที่ที่อาตมามี ก็คิดว่า ทุกๆคนก็มี ลักษณะพิเศษของตัวเองก็จะหยิบเอาส่วนที่ เหมาะสมกับตนเองขึ้นมาใช้ ในช่วงระยะหนึ่งขณะหนึ่ง ไม่จำกัดว่า จะต้องทำแบบนี้รูปแบบนี้ ทุกๆคน อันนี้ก็เกริ่นขึ้นมาเพื่อให้ เราเข้าใจร่วมกัน